มาแล้วสูตรทำเค้กอีเวนต์ใหม่ใน growagarden สวัสดีค่ะทุกคน และตามนั้นเลยค่ะ วันนี้ใบจะมาแจกสูตรทำเค้กซึ่งสูตรนี้ได้ผลแน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์โดยใบจะใส่ผล sugar apple ลงไปทั้งหมด สี่ อันนะคะ แบบนี้แบบนี้แล้วก็ตามด้วยกล้วย หนึ่ง อันค่ะซึ่งสูตรนี้ใบลองทำแล้ว สอง รอบ ได้เค้กด้วยกันทั้ง สอง รอบเลยค่ะ แต่ว่ารอบที่ สาม ไม่รู้ไม่ได้ลอง <laughs> มันก็ต้องได้แหละนะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง
A few moments later.
มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้อาหารก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันสิว่าใบได้เค้กจริงไหมขอให้ได้ขอ เย้ทุกคน แล้วนี่ก็คือเค้กแอปเปิล sugar banana ของใบ เห็นไหมบอกแล้วมันได้จริงๆด้วย เย้ไปเอาไปป้อนพี่หมูกันดีกว่า ไปดูสิว่าใบจะได้อะไรจากพี่หมู โห นี่มันเค้กเลยนะ มันต้องได้อะไรดีๆบ้างล่ะ กินเลยกินเลยกินเลย โอ้ย <laughs> ใบได้ของตกแต่งสวน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะดีกว่าได้ข้าวโพดสามอันนะ สุดท้ายสูตรนี้ใช้ได้ผลจริงๆนะทุกคน ใครที่อยากลองทำเค้กก็ลองทำตามใบดูนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงอย่าลืมมาเม้นบอกใบด้วยนะ